พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ น้ำพริก น้ำพริกไก่ย่าง น้ำพริกไก่ย่าง เอามาต้ม เราตำมุนๆเรามาผัดหอมกระเทียมพี่น้องเอ้ยใส่พริกป่นเสียบ อันนี้ละลายพริกป่น กินกับปลาทู อันนี้ก็เหลือแตาหาง เหลือแตาหางพี่น้อง สรุปแล้ว ยายนี่ ก็ได้มาแล้วสะเดาพี่น้อง บู๊ยงามคักสะเดาต้นนี้บ่มีบ่มีดอกเด้อพี่น้อง ยอดมีแต่ยอดยอดอ่อนอ้วรัวอยู่ ข่อยก็เลย ให้ลูกชายขึ้นไปตัดให้ ไปตัด ข่อยก็เลยเด็ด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 ลงมามาลวก แล้วก็เฮ็ดเป็นกำใบเดี๋ยวออกมากินทีละกำเฮ็ดเป็นกำจั่งซี้พี่น้องเอ้ย แซ่บปานหยัง กับแจ่วอันนี้สุดยอด อลังการ เออแบ่งใส่ถุงไว้ก่อนพี่น้อง แบ่งใส่ถุงไว้กิน มันสิ เอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องจ้ะ แบ่งใส่ตู้ถุงสิใส่ตู้เย็นไว้ หาถุงไว้ใส่ก่อน ใส่ตู้เย็นไว้อุ้ยหัวข่อยคือหยุ่งค่ะแต่ข่อยไป อันขึ้นแล้วนั่น
ปิดพาสปอร์ตนั้น
ปิดอะไรเนาะ
เปล่าแอบ
อ๋อ ทำไม
ที่จริงเขาจะช่วยหนูไป เขาเอาไว้นี่นี่ไว้นี่
อืม เด็กๆมันเล่นไม่ได้มันเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียก เอาใส่ถุงไว้ก่อนพี่น้อง สิกินยังเอาออกโอ้ยหอม ผู้บ่มักก็บ่มักเนาะแต่ว่ายายนี่มักเอามาลวกสิหอมเนาะ อ่อนอัวรัวอยู่พี่น้องมึงเนี่ย บ่ค่อยมักจั่งใดอ่อนคือหยัง ข้อยก็คนมักอยู่แล้ว ผู้ลางคนว่าโอ้ยขมคือจั่งบีงัวก็ไคแหน่พะนะ พอสิได้แซ่บนำว่าซั่นว่าแซ่บเบิดล่ะ อันนี้ก็เป็นยาเป็นยาระบายพร้อมพี่น้อง เป็นยาระบายพร้อมกินนี่บ่ต้องเว้ย เว้า สิว่าเว้าหยาบเนาะขอโทษขออภัยเด้อคนคันมันเลื่อนมาคันกำลังมากินข้าวเนาะคันเห็นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขี้บ่ต้องเบ่ง <laughs> มันระบายท้องดีแรง สิใส่ตู้เย็นไว้ก่อนบัดนี้ ยามสิกินก็จับมาทีละกำ แจ่วข้อยก็ตำไปแล้ว ใส่กระปุกไว้กินหลายมื้ออยู่เด้อันหนึ่งอันนี้ข้อยใส่ถ้วยไว้ อันที่ใส่กระปุกไว้กินหลายมื้อข้อยก็ใส่ไว้อยู่พี่น้องจ้า เรียบร้อย อาบน้ำก่อนมัน <laughs> อาบน้ำนอนก่อนมื้ออื่นก็ตื่นแต่เช้า ไปส่งหลานโรงเรียนก็ท่าเอารับเอาผู้หนึ่งมาผู้หนึ่งก็ไปเอาไว้อีกที่หนึ่ง ห่อข้าวไปกินพร้อม แจ่วกับลวกสะเดาละมื้ออื่นพี่น้อง เท่านี้ละจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ของแซ่บ